รายการนี้เป็นไปด้วยคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่รุนแรงครับชมที่ไม่น้อยกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมธนาคุง Channel กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Minecraft PE 0.14.0 ตัวเต็มนะครับ ก็ออกแล้วนะครับตัวเต็ม โอเค ซึ่งวันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวครับ ผมจะมาสอนการสร้างตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือ TNT RUN นั่นเองนะ ก็จะมาดูกันดีกว่านะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมี sand นะครับ อันนี้ทิ้งไป อย่างที่สองเดี๋ยวอันนี้ทิ้งก่อน อย่างที่สองก็คือ TNT ครับ ชื่อ TNT RUN ก็ต้อง TNT อยู่แล้ว อย่างที่สาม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 โอเค แป้นเหยียบนะครับ แป้นเหยียบ โอเค ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับนะครับก็มีทราย มี TNT เอ้ยเอาแป้น TNT มีแป้นเหยียบ โอเคนะครับ ตามนี้ ซึ่งการสร้างนี่ก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ก็คือคุณจะทำเป็นโหมดแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบเนี่ยขุดลงไปแล้วเจอ bedrock หรือว่าทำเล่นในเอาชีวิตรอดก็ต้องขุดลึกๆหน่อยนะครับ ไม่ให้ TNT มันระเบิดใส่กันนะครับ ก็ผมจะมาสอนสร้างให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็นิดหน่อยอะครับ พอเป็นแบบว่า เอ้ยรู้แล้วว่าทำยังไงนะครับ โอเคก็มาสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันดับแรกก็ให้ขุดดินนะครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ว่างนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปเลยเพราะพยายามหาเวลาว่างละแต่มันก็ไม่มีเลยนะครับ มันต้องเคลียร์งานนรกก็ดินะครับ ก็นี่ก็ยังไม่หมดเหมือนกันนะครับ แต่ก็มา cast ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ปุ๊บๆเราก็วาง TNT ไปนะครับโอ้ถึงไหนแล้วเนี่ยหมดแต่พูดโอเค ก็เมื่อเราขุดจนถึงเนี่ย bedrock นะครับ แล้วเราขุดออกเนี่ย ถ้าเกิดเป็นโหมดแบบนี้นะครับ ให้มัน TNT เนี่ยมันหล่นลงไปใต้ล่างครับเดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็วางทรายไว้บน TNT ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็วางกรอบไปก็ได้ปึ๊บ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 โอ้ยอะไรสั่นเอ้ยอะไรเข้าอีกวะเนี่ยช่างหัวมันเถอะ ไม่สนใจ โอเค ก็ ตามนี้เลยนะครับปุ๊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 บแล้วก็วาง เอ้ย แล้วเราก็วางแป้นเหยียบนะครับ แป้นเหยียบอะไรก็ได้ครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค แค่นี้ครับผม ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ เอานี้ออก เอาดาบมาถือ โอเค แค่นี้นะครับเราจะมาลองทดสอบกันดูดีกว่า เอานะ 3 2 1 วิ่ง นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะร่วงลงไปครับ จะได้ร่วง นี่ครับ แล้วมันจะไประเบิดข้างล่าง ส่วนทรายเนี่ยมันก็จะร่วงนะครับ ดูนะครับ เอ้ย กดผิด โอเค ซึ่งมันก็จะร่วงนะครับ เดี๋ยวสมมุติว่าผมลองโยนนี้ไปอ่ะ โยนท็อตก็ได้อ่ะ โอ้ย ผิดอัน เล็งผิดเป้าไปนิด เอาใหม่ใหม่ นี่นะครับ นี่ แล้วทรายมันก็จะร่วงไปตาม TNT นะครับ เพราะ TNT เนี่ยมันติดเนี่ยครับ บล็อกทรายก็เลยร่วง โอเค อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเอาไปสร้างเป็น map นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังสร้าง map แบบลับๆอยู่นะครับ ก็ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็จะปล่อย ให้เล่นกันเลยนะครับ map ของผมมีทั้งหมดก็100ด่านนะครับ ตอนนี้ก็สร้างได้5ด่านแล้วเหลือ95ก็รอไปก่อนนะครับ ว่างๆผมก็สร้าง map ครับ ไม่ว่างก็ไม่สร้างครับทำงานครับ งานเยอะ นะครับ วัน เดือน ปี วิ่ง เฮ้ยร่วง เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ร่วงแล้วครับ มันเหมือน TNT รันเลยนะครับปุ๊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 บ เฮ้ยอัด ร่วง เอ้ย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 ร่วงช่างแม่งเถอะโอเค นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe นะครับในที่กดแชร์ด้วยนั่นเองนะครับ ก็อุปกรณ์มี3อย่างนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับ แต่ หยุด3วันนี้ผมว่างแล้วผมจะลงคลิปชดเชยอาทิตย์ที่แล้วด้วยนะครับ โอเค ถ้าคุณก็จะสามารถพบกับผมได้ทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่พบก็เปิดไปดูคลิปเก่าแล้วก็จะเจอกับผมทุกอาทิตย์นะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับวู้ฮู้วู้ฮู้